ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพอากาศวันนี้ว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับสำหรับประเทศไทย แต่ก็มีตกหนักอยู่ โดยเฉพาะแถวภาคกลางนะครับ และภาคใต้สุดครับผมสำหรับสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับพื้นที่เสี่ยงที่คาดกันว่าจะมีฝนตกหนัก คืออยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร สีเหลืองนะครับผม ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับสำหรับบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก สีเหลืองนะครับ หมายถึงจะมีฝนตกอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร สำหรับวันนี้ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทางภาคกรุงเทพปริมณฑลนะครับผม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการครับสำหรับทางภาคกลางนั้น ได้แก่กรุงเทพนะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมี สาม จังหวัดครับ กรุงเทพมหานคร จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการครับผม ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับผม คือประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น ได้แก่จังหวัดภูเก็ตครับผม ภูเก็ต กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก คือประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ในบริเวณจังหวัดดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน หรือน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้ครับผม มามาดูการวิเคราะห์ ภาพถ่ายทางดาวเทียมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพบว่าประเทศไทย มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปกคลุมหนาแน่นนะครับผม โดยพบว่า ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ ส่วนทางภาคกลาง ก็มีจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพมหานคร ส่วนภาคตะวันออกก็มีจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ส่วนทางภาคใต้นั้นได้มีพบพบกลุ่มเมฆฝนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ที่จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลให้ประเทศไทย ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ไว้ด้วยนะครับ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัด ระนองขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือ ในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไว้ด้วยนะครับผม พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับผม ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมานะครับ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลางกันบ้างครับผม ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับทางภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โดยมีทะเล โดยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับวันที่ เจ็ด สิงหาคม สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการคาดการณ์สภาพอากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในจังหวัดนนทบุรีนนทบุรีและจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตลอดทั้งในบางเขตของกรุงเทพมหานครด้วยครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้วันที่ แปด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบสอง วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ครับผม สำหรับกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้มีการรายงานและพยากรณ์ฝนในระยะปัจจุบันพบว่าในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กรุงเทพมหานครได้ขึ้นสถานการณ์เป็นสีเหลืองนะครับผม คือเฝ้าระวังกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ อาจจะมีน้ำท่วมขังบางบริเวณครับผม โดยมีการตรวจพบของเรดาร์พบว่าพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังบริเวณกรุงเทพมหานคร เขตเทเขตทวีวัฒนา เขตตลิ่งชัน หนองจอก นนทบุรี นครปฐม และฉะเชิงเทรานะครับผม โดยกลุ่มฝนนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เข้าปกคลุมบริเวณกรุงเทพมหานคร เขตตลิ่งชัน บางซื่อ บางพลัด นนทบุรี หลักสี่ จตุจักร ฉะเชิงเทรา จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ก็ยังคงปกคลุม ก็จะเข้าปกคลุมบริเวณเขตบางพลัด บางซื่อ ตลิ่งชัน เขตจตุจักร ลาดพร้าว สายไหม เขตดอนเมือง หลักสี่ บางเขน นนทบุรี ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา คาดว่าจะปกคลุมอยู่นานประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับผม ซึ่งอาจทำให้เกิดฝนตกสะสมนะครับ อาจจะมีน้ำท่วมบางพื้นที่หรือน้ำท่วมรอการระบายครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงประมาณ สองทุ่ม ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ โมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ กระจายตัวปกคลุมอยู่แถวจังหวัดทางภาคกลางครับผม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับ โดยกลุ่มเมฆฝนนี้ กลุ่มนี้คาดการณ์ว่าจะปกคลุมอยู่แถวจังหวัดอยุธยานะครับผม สระบุรี โดยกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะจะปกคลุมอยู่แถวจังหวัดอยุธยา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสระบุรี ลพบุรี จังหวัด จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตลอดทั้งจังหวัดแถวจังหวัดอ่างทอง ชัยนาท และจังหวัดสิงห์บุรีครับผม กลุ่มนี้นะครับ ที่ที่เข้าปกคลุมในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งอาจทำให้เกิดฝนตกหนัก ในบางพื้นที่นะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้วครับผม ส่วนภาคอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับ ตลอดทั้งสปป.ลาวในเวลา สิบเก้านาฬิกา กลุ่มเมฆฝนก็ค่อนข้างเบาบางครับผม พอมาดูในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวออกจากประเทศไทยไปเกือบหมดแล้วนะครับผม โดยเข้าไปทางสปป.ลาว แต่แต่ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ติดกับนครหลวงเวียงจันทร์อยู่นะครับผม เช่น จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย เป็นต้นครับผม ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างกระจายเป็นหย่อมอยู่นะครับ อยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวแล้วก็เบาบางมากนะครับ สำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็ได้ออกจากประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยจะมีอยู่หย่อมหนึ่งอยู่แถว จังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ถ้าภาคเหนือก็มีอยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ส่วนที่ส่วนภูมิภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับ แต่สำหรับสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางอยู่แถวแขวงคำม่วน แขวงบริคำไซและบริเวณนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ส่วนที่อื่นๆนั้นมีกลุ่มฝนเล็กน้อยครับผม พอกลุ่มเมฆฝนนี้ได้กระจายตัวไปนะครับผมตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ไปจนถึงเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้คือวันที่แปด กลุ่มเมฆฝนก็ยังเบาบางมากครับสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับ ประเทศไทยในช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ของวันพรุ่งนี้พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเบาบางนะครับสำหรับประเทศไทย ตลอดทั้งสปป.ลาวด้วยครับผมแต่กลุ่มเมฆฝน ก็เริ่มก่อตัวและก็จับกลุ่มกันค่อนข้างหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา ซึ่งในเวลา สิบสามนาฬิกานั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ ค่อนข้างปานกลางอยู่แถวปกคลุมอยู่แถวจังหวัด ทางภาคตะวันออกนะครับผมเกือบทุกจังหวัดเลยครับ ส่วนทางภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ส่วนทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่แถวจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมในเวลา สิบสามนาฬิกา พอมาดูโมเดลฝนในเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหกนาฬิกากลุ่มเมฆฝนได้เกาะตัวเป็นกลุ่มค่อนข้างหนาแน่นมากขึ้นนะครับ สำหรับประเทศไทย โดยมีกลุ่มเมฆฝนที่ อยู่ในลักษณะ หนาแน่นอยู่ทาง ภาคตะวันตกครับผม เช่นจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดตากครับ อาจจะรวมไปถึงจังหวัดอ่างทองด้วยครับผม ในเวลา สิบหกนาฬิกาที่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับบริเวณนี้ ส่วนที่อื่นๆนั้นโดยเฉพาะภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่ ในเวลา สิบหกนาฬิกา ได้ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนในภาคเหนือเป็นลักษณะ เบาบางจนถึงปานกลางนะครับผมโดยมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่แถวจังหวัด จังหวัด ไล่มาตั้งแต่จังหวัดตากนะครับ จังหวัดลำปางลำพูน เชียงรายเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยาและจังหวัดน่านครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่แถว ชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดเลยครับผม แล้วก็อยู่ทางภาคอีสานตอนล่างครับแถวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และยโสธรครับผมมีกลุ่มเมฆฝน ปานกลางนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางเช่นกันครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝน ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางเหมือนกันครับผม โดยกลุ่มเมฆฝน ที่มีที่อยู่ในลักษณะปานกลางและอาจจะทำให้ฝนตก นั้นอยู่แถวทางภาคเหนือครับผมภาคลาวตอนเหนือนะครับ แล้วก็ทางลาวตอนใต้ครับผมที่มีกลุ่มเมฆฝนปานกลาง เช่นแถวแถวจำปาสักเป็นต้นนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผม ส่วนตรงกลางของสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับ สำหรับในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับผม พอมาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาพบว่า กลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่นอยู่ตามแนว จังหวัดแนวชายแดนทางฝั่งตะวันตกได้เคลื่อนตัวเข้ามาทาง ภาคกลาง นะครับผมโดยจะอยู่ในบริเวณของจังหวัด ทางจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีอยุธยา จังหวัด สระบุรี ลพบุรีอ่างทองชัยนาทจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดตากครับผม ส่วนภาคอื่นๆนั้น มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางนะครับ แต่ก็จะมีหนักอยู่แถวทางจังหวัด ทางภาคอีสานครับผมโดยเฉพาะแถวจังหวัด อำนาจเจริญและจังหวัดมุกดาหารนะครับมีกลุ่มเมฆฝน เป็นหย่อมอยู่แถวนี้แถวบริเวณนี้ครับส่วนสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาพอเวลาประมาณ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นมากลุ่มเมฆฝนได้กระจายตัวแล้วนะครับผม ซึ่งประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับที่เข้าปกคลุมประเทศไทยในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ คือวันที่แปดนะครับ โดย กลุ่มเมฆฝนที่พบในประเทศไทยในช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่แปดพบอยู่แถว ทางจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ครับแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานียะลาปัตตานีและ แถวจังหวัดสงขลาครับผม ส่วนที่ส่วนจะ ส่วนภูมิภาคอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง เบาบางมากๆเลยครับในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่แปดนะครับ เรามาสรุปการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนัก บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากกำแพงเพชรและ เพชรบูรณ์ครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่แถวจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาครับผม ภาคกลางก็เช่นกันครับผมมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนทางภาคตะวันออก ก็มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันครับผม แต่อาจจะมีฝนตกหนัก บางแห่งเช่นในจังหวัดชลบุรี ระยอง และจันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม กรุงเทพมหานคร คาดการณ์ว่าคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักบางแห่งครับผม โดยเฉพาะแถวจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และจังหวัด ในเขตและเขตต่างๆของกรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับผม การคาดการณ์ อากาศของทางภาคใต้นั้น พบว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แต่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม ซึ่งในช่วงนี้ พบว่าประเทศไทยนี่ จะมีฝนตกหนักอยู่แถวจังหวัด ทางภาคใต้แล้วนะครับผม โดยเฉพาะทางตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไล่ลงไปครับ จนถึงจังหวัดนราธิวาสครับ ลักษณะเช่นนี้ เกิดปรากฏการณ์มาสองวันแล้วครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแถวจังหวัดดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรไปมาและ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอจบการพยากรณ์ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดให้กำลังใจ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิป ต่อๆไปจากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับผม สวัสดีครับ